เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนหน้าเด็กทำแบบนี้ หลายคนพอทำงานหนักรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานอนเลยดูแลตัวเองก็ไม่มีเวลาพอส่องกระจกทีนึงเฮ้ยทำไมหน้าฉันเนี่ยดูแก่กว่าวัยสิบปีบางคนตกใจมากเลยรีบไปหาสกินแคร์ครีมเครื่องสำอางเข้าคลินิกแทบไม่ทันวันนี้หมอเฟิร์นเองเป็นคนหนึ่งที่ปฏิบัติในเทคนิคของการมีหน้าเด็กแล้วการดูแลสุขภาพตัวเองมาโดยตลอดแล้วอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถช่วยคุณให้คุณเนี่ยเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่สุขภาพดีแล้วหน้าเด็กอายุยืนสิ่งไหนก็ได้ทำได้หมดเลยย้ำนะว่าทำได้หมดเลยใครที่เข้ามาตอนนี้ฝากเช็คภาพเสียงหน่อยนะว่าเสียงชัดไหมภาพกระตุกไหมอ่าจะได้รู้เนาะหรือใครเข้ามาใหม่แล้ว สามารถแบ่งปันความรู้ในวันนี้ออกไปให้คนที่คุณรักหรือเพื่อนคุณได้เลยนะพอดีฝากเช็คหน่อยเพราะว่าทีมงานไม่อยู่เนาะ ขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้าใครไหนไหนใครยอมรับว่าตัวเองเนี่ยหน้าแก่ก่อนวัยบ้างบวกหนึ่งมาถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เออฉันพอส่องกระจกแล้วเนี่ย จริงๆฉันแค่สี่สิบแต่ทำไมไปเหมือนวัยสี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบแล้วหรือพออยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วทำไมเราดูแก่กว่าเพื่อนนะหมอเฟิร์นมีเทคนิคอะไรบ้างวันนี้ถ้าคุณฟังจนจบนะ คุณสามารถเอาไปลงมือทำแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยทันทีหมอเฟิร์น confirm เพราะหมอเฟิร์นทำมาแล้วทุกข้อวันนี้เอามาฝากสามข้อง่ายๆเรามาเริ่มข้อแรกเลยอะ ข้อแรกก่อนจะเริ่มข้อแรกเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่หมอเฟิร์นอินมากเพราะว่าช่วงนี้อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ชื่อว่า Atomic Habits ใครอยากไปซื้ออ่านก็ซื้อได้เลยตามร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปเนาะคุณกันหาบอกว่าเสียงชัดจ้าโอเคขอบคุณค่ะที่เช็คให้อ่ะสิ่งแรกเลยนะต้องบอกก่อนว่าใครก็ตามที่คุณอยากจะเปลี่ยนตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามไม่ใช่แค่การเป็นคนหน้าเด็กนะ คุณสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยทั้งการงานการเงินสุขภาพความรักทุกอย่างคุณเปลี่ยนได้หมดเลย คีย์มันอยู่ตรงไหนคีย์มันคือการ เปลี่ยนนิสัยอ่าใครเข้าใจฟัง ตรงถึงตรงนี้แล้วเข้าใจพิมพ์มาว่าเปลี่ยนนิสัย คำนี้สำคัญมากเลยนะสำคัญถึงกับขั้นเอามาพูดเป็นไลฟ์ไลฟ์หนึ่งได้เลยเพราะหมอเฟิร์นรู้ดีว่าคนไทยอย่างเราอยากผอมอยากสุขภาพดีอยากแข็งแรงอยากอายุยืนอยากมีหน้าเด็กแบบนี้แต่ทำไมฉันทำไม่ได้สักที หมอเฟิร์นช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าทำยังไงให้ทำให้มันสำเร็จสักที วันนี้แหละจะเป็นวันที่คุณจะทำได้สักทีเพราะหมอเฟิร์นเอา key ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้มาบอกเลยแล้วก็รวมถึงประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ทำมาแล้วทุกข้อเนาะ ข้อหนึ่งเลยละกันไม่พูดเยอะข้อหนึ่งเลยนะข้อหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือ การ สังเกตตัวเอง สังเกตนิสัยของตัวเอง แน่นอนคนส่วนใหญ่ตกม้าตายข้อนี้เพราะอะไร เพราะคำว่านิสัยเนี่ย เรามักจะทำโดยที่ไม่รู้ตัว ทำเป็นอัตโนมัติ ทำเป็นออโต้เลย สมมุติตื่นมาไปแปรงฟัน กินข้าว อาบน้ำ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ทำงาน กินข้าวอีก เปิดโทรศัพท์ ไหลดูโซเชียลอย่างเงี้ย บางนิสัยคุณไม่รู้ตัวเลยว่าเป็นนิสัยหรือเป็นพฤติกรรมที่มันแย่ต่อเป้าหมายของคุณ อ่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆไม่มีนิสัยไหนที่ดีหรือไม่ดีนะ ให้คุณแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวเองว่านิสัยนั้นเนี่ยที่คุณทำเนี่ยมันส่งเสริมกับความต้องการของคุณในอนาคตไหม อย่างถ้าคุณอยากเป็นคนที่หน้าเด็ก แล้วคุณยังมีนิสัย ดื่มน้ำหวาน ทานอาหารฟาสต์ฟู้ด อยู่ใน list อะอยู่ในรายการประจำวันของคุณอะ นิสัยนี้ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ผ่านนะ ก็คือมันไม่ส่งเสริมต่อการมีหน้าเด็กของคุณ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากมีหน้าเด็ก แต่คุณดื่มแอลกอฮอล์ คุณสูบบุหรี่ แน่นอนพวกนี้ทำส่งเสริมให้คุณแก่เร็ว มันก็ไม่ส่งเสริมกับเป้าหมายชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากมีหน้าเด็ก แต่คุณทานอาหารคลีนวันละหนึ่งมื้อ วันหนึ่งมีสามมื้อเนาะ คุณทานหนึ่งมื้อ เนี่ยแหละ อันนี้ก็คือนิสัยที่ส่งเสริม ซึ่งทริคข้อหนึ่งที่หมอเฟิร์นจะให้ง่ายๆ ข้อหนึ่งเลยนะ ก็คือให้คุณหากระดาษมาหนึ่งแผ่น พร้อมกับปากกาหรือดินสอก็ได้ นั่งเขียนเลยว่าตั้งแต่ตื่นมาเนี่ย คุณมีพฤติกรรมอะไร ก็คือนิสัยนั่นแหละ อย่างเช่น ตื่นนอน นั่งสมาธิ เข้าห้องน้ำ กินข้าว อ่านหนังสือ ไปทำงาน เล่นโทรศัพท์ กินข้าว checklist แบบเนี้ย เขียนเลย เขียนให้ละเอียดเลย ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนอีกที แล้วคุณจะรู้ว่านิสัยไหนกันแน่ที่มันทำให้คุณกลายเป็นคนแบบนี้ ที่ทำให้คุณสุขภาพแย่ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนหน้าเด็ก ที่ทำให้คุณเป็นโรคนั่นนี่ ที่ทำให้คุณ มีพฤติกรรมแปลกๆ หรือที่ไม่ต้องการ เพราะอะไรที่คนเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้สักที เพราะเขาไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย มันทำให้ เกิด พฤติกรรม ทำให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้ ดังนั้นสิ่งแรกก็คือสติ เมื่อคุณสังเกตนิสัยตัวเองได้ แสดงว่าคุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันคุณมีสติ แน่นอนพอคุณมีสติ คุณย่อมแก้ไขสิ่งนั้นๆได้นั่นเอง ใครเข้าใจมาถึงตรงนี้ พิมพ์หนึ่งมา ข้อหนึ่งง่ายมากๆ แค่ จับตัวเองให้ได้ว่าคุณเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่ พอคุณมีสติ ตอนเนี้ยคุณต้องการหน้าเด็ก ถูกต้องนะ คุณต้องการหน้าเด็ก พอคุณกำลังจะไปกินข้าว คุณก็จะเลือกละ ฉันจะทานผักสลัด ไข่ต้มดี หรือฉันจะทานพิซซ่า อ่ะ พอคุณมีสติ คุณก็จะไปเลือกสิ่งที่ส่งเสริมหน้าเด็ก คือการทานผักผลไม้เยอะๆ ไม่ทานฟาสต์ฟู้ด ไม่ทานน้ำหวาน คุณการหาพิมพ์หนึ่งมา โอเค <laughs> เข้าใจ โอเคเนาะ ดังนั้นคีย์ก็คือจับตัวเองให้ได้ว่าคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่นะ ทุกวันทุกวันเนี่ย แค่เขียน checklist ออกมาเท่านั้นเองว่าแต่ละวันคุณมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็มาให้คะแนนว่าข้อนี้มันส่งเสริมหรือว่าทำร้ายตัวเอง หรือว่าส่งเสริมหรือว่าเฉยๆเงี้ยก็ไม่มีถูกมีผิด แค่เอาว่าคนที่คุณต้องการคนที่คุณปรารถนาจะเป็นในอนาคตเนี่ย มันใช่คนเดียวกันกับนิสัยที่คุณทำหรือเปล่า แต่ละวันโอเค ข้อนี้ผ่าน เราไปข้อที่สองกัน ข้อที่สอง ง่ายมากๆ ก็ง่ายทุกข้อ <laughs> เพราะหมอเฟิร์นทำมาแล้วทุกข้อไง ข้อที่สองก็คือ ทำให้มันชัดเจน ข้อนี้ต้องเล่าก่อนเลยว่ามีกรณีศึกษาเนาะในหนังสือเล่มนี้ ที่โชว์ให้คุณอันนี้ของจริงอยู่ตรงนี้ละ <laughs> โอ้โห กินสกินหายเลย ของจริงอยู่ตรงนี้ก็คือกรณีศึกษาเขาทดสอบบุคคลสามกลุ่ม แบ่งเป็นสามกลุ่มนะ กลุ่มแรก ก็คือ เขาเข้าไปถามว่า คุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนต่อสัปดาห์ กลุ่มที่สอง เขาไปถามว่าคุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนเหมือนกัน แต่ที่ต่างก็คือเขาให้ข้อมูลให้ความรู้ว่าการออกกำลังกายมันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ โรคความดัน โรคเบาหวาน โรคไขมัน ออกกำลังกายแล้วคุณจะอายุยืน คุณจะหน้าเด็ก คือกลุ่มที่สองเนี่ยได้ข้อมูล กลุ่มแรกแค่คำถามแต่ไม่ได้ข้อมูล กลุ่มที่สามได้เหมือนกลุ่มที่สองเลย แต่เพิ่มมาหนึ่งอย่างก็คือ คุณ จะออกกำลังกาย เมื่อไหร่ และที่ไหน ต่างกันเท่านี้นะ คุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ปรากฏว่ากลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเนี่ยที่บอกว่าออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน กับได้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายไป ผลลัพธ์ไม่ต่างกันเลย มีเปอร์เซ็นต์การออกกำลังกายพอๆกันเลย คุณสังเกตอะไรไหมว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะหรือคนส่วนใหญ่น่ะมีความรู้เหมือนที่หมอเฟิร์นออกมาพูดแบบเนี้ย บอกคุณว่าทำแบบนี้มันดีนะ จะหน้าเด็กจะสุขภาพดี หมอเฟิร์นบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะ มันทำร้ายสุขภาพไม่ดีนะ ก็ไม่ช่วย คนมีความรู้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำสิ่งนั้นตลอด สังเกตได้ง่ายๆในโรงพยาบาลคุณเคยเห็นหมอพยาบาลป่วย เคยเห็นหมอพยาบาลอ้วนไหม <laughs> เคยเห็นเภสัชจ่ายยาให้ตัวเองทานไหม อ่า นั่นแหละ ความรู้ไม่ได้การันตีว่าคุณจะใช้ความรู้นั้น การมีความรู้ รู้ไปแต่ไม่ใช้ ก็เท่ากับไม่รู้นั่นแหละ เพราะว่า มันช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยไง ดังนั้นความรู้ไม่เกี่ยว ส่วนกลุ่มที่สามที่เพิ่มความชัดเจนเข้าไปก็คือ เขาให้เขาเขียนมาเลยว่านะว่าจะไปออกกำลังกายที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างเช่น จะออกกำลังกายทุกเสาร์อาทิตย์ที่ฟิตเนสในห้างนี้ เวลา สี่โมงเย็นทุกเสาร์อาทิตย์ ปรากฏว่ากลุ่มเนี้ยออกกำลังกายมากกว่ากลุ่มที่หนึ่งกับที่สองนะ มากกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่า คุณเห็นอะไรไหม ว่าความชัดเจน เพียงแค่คุณเติมไปว่าคุณจะทำสิ่งเนี้ย ที่ไหนเมื่อไหร่ คุณจะทำให้คุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำพฤติกรรมนี้ง่ายขึ้น อย่างเช่น คุณบอกว่าคุณอยากลดน้ำหนัก คุณอยากมีหน้าเด็ก คุณไม่อยากป่วย คุณอยากแข็งแรง ความอยากเนี่ยใครก็อยากได้ทั้งนั้น แต่มีสักกี่คนที่สามารถทำให้สิ่งนั้นน่ะเป็นความจริงได้ ทำให้สิ่งนั้นสำเร็จได้ พูดได้เลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลว ลดความอ้วนล้มเหลว ทำอะไรก็ล้มเหลว การเงินไม่ได้เลย อ่า ดังนั้น สิ่งที่หมอเฟิร์นบอกเป็น key ข้อสองก็คือกำหนดเลยว่าฉันจะลดความอ้วนลงกี่กิโล แล้วฉันจะไปออกกำลังกายทุกวันไหน เวลาเท่าไหร่ แล้วที่ไหน ทำให้มันชัดเจน จะทำให้คุณเนี่ยทำพฤติกรรมนั้นง่ายขึ้น แล้วคุณจะมีหน้าเด็กง่ายๆ สบายๆ เหมือนหมอเฟิร์นน่ะ หมอเฟิร์นก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ ออกกำลังกาย คิดเราเรียนสายสุขภาพมา เรารู้ตลอดว่าการออกกำลังกายเนี่ยส่งเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้เราไม่เป็นโรคนั่นโรคนี่ ทำให้เราไม่ป่วย ทำให้เราหน้าเด็ก ทำให้เรา เป็นคนเหมือนทุกวันเนี่ย แต่รู้ไหมว่าหมอเฟิร์นเนี่ยทำไม่ได้สักที จนกระทั่งเรียนจบ ทำงานมาสองปี ถึงมันรู้ key ข้อนี้ ซึ่งวันนี้คนที่รู้ key ข้อนี้โชคดีมากๆ เพราะหมอเฟิร์นเอามาบอกจากประสบการณ์ตรง แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็ confirm ว่ามัน work คือการหมอเฟิร์น รู้แล้วเอามาทำปรับใช้กับตัวเองคือ โอเค ฉันจะออกกำลังกาย ทันทีหลังจากที่ตื่นนอน ห้าถึงสิบ นาทีทุกวัน อาจจะโหดไปหน่อยทุกวัน แต่ว่าไม่ได้ออกนานนะ หมอเฟิร์นออกแค่ ห้าถึงสิบห้า นาที ก็คือตื่นมาจากเตียง ไปเลย ไปโดดแทมโพลีนห้านาทีสิบนาทีแบบนี้ทุกวันทำแบบเนี้ยติดติดติดกันจนมันกลายเป็นนิสัยจนหมอเฟิร์นแทบไม่ต้องออกแรงไม่ต้องคิดเยอะตื่นมาไปออกกำลังกายวันไหนที่ไม่ทำก็คือแปลกๆรู้สึกแบบขาดอะไรไปหรือเปล่าอย่างนี้ ดังนั้นคีย์มันก็คือถ้าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่อยากเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนหน้าเด็กอยากกำจัดนิสัยใดๆออกไปแล้วเปลี่ยน ให้เป็นนิสัยที่คุณต้องการก็คือทำให้มันชัดเจนรวมกับข้อแรกเนาะก็คือการมีสติให้สังเกตว่านิสัยนี้ดีหรือไม่ดีแล้วก็พอเรารู้ตัวเราย่อมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายขึ้นอ่าแล้วคุณจะสำเร็จง่ายมากๆคุณจะหน้าเด็กง่ายมากๆอย่างหมอเฟิร์นเข้าห้างซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดเนาะเราก็จะมีนิสัย อันนี้ฝึกมาตลอดนะปกติเราก็จะมองหาผลไม้มองหาผักเอาไปทำอาหารส่วนถ้าคุณ ไม่มีนิสัยที่ อ่ะมันต้องมีเป้าหมายก่อนว่าคุณอยากมีหน้าเด็กคุณอยากสุขภาพดีถ้าคุณไม่มองถ้าคุณไม่มีเป้าหมายเนี่ย ยากมากๆแล้วถ้าไม่ทำให้มันชัดเจนนะเหมือนทุกวันอาทิตย์หมอเฟิร์นจะไป ร้าน แมคโครโลตัสอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเลือกซื้ออาหารมาทำกับข้าวเนาะก็ซื้อผักผลไม้มาซะส่วนใหญ่ ส่วน ถ้าบางคนเขาไม่ได้ชัดเจนเดินเข้าห้างเขาก็ไปหาขนมไปหา อาหารสำเร็จรูปมาง่ายๆอ่าดังนั้น อ่ะข้อนี้ทิ้งท้ายแบบนี้ละกันว่า มันมีประโยชน์หนึ่งที่เด็ดแล้วก็ ฟังแล้วมันสะเทือนเหมือนกันนะ จะพูดให้ฟังหนึ่งประโยคก็คือบางคนใช้เวลาทั้งชีวิต รอคอยเวลาที่เหมาะสมเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง บอกเลยว่ามันน่าเสียดาย มันไม่มีวันนั้นเวลาที่เหมาะสมอ่ะไม่มีเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือวันนี้ บางคนอยากผอมแต่ทั้งชีวิตผอมไม่ได้ลดความอ้วนไม่ได้บางคน อยากหน้าเด็กแต่ทั้งชีวิตทำไม่ได้นอนดึกตลอดเลยทำงานหนัก กินอาหารก็เร่งรีบไม่ได้ให้คุณค่าทางโภชนาการบางคนแค่จะดื่มน้ำอ่ะ วันละ สองถึงสาม ลิตรยังทำไม่ได้เลย ดังนั้น คุณอย่ารอเวลาที่เหมาะสมมันไม่มีอยู่จริงแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำไม่มีทำเลยตั้งแต่วันนี้เริ่มเลยทำให้นิสัยนั้นมันชัดเจนว่าที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วคุณ จะทึ่งว่ามันเปลี่ยนไปได้จริงๆคุณสามารถเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้จริงๆแล้วทำสิ่งนั้นสำเร็จได้จริงๆเพียงแค่คุณทำให้มันชัดเจนแค่นั้นเองอย่าให้เรา จะต้องตายไปกับการที่ ยังไม่ได้ทำอันนั้นเลยถ้ายังไม่ได้ทำอย่างนี้เลยรู้งี้ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆดีกว่ารู้งี้ทาครีมให้ชุ่มชื้นตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ดีกว่า รู้งี้ดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรตั้งแต่อายุ ยี่สิบ สามสิบ ดีกว่า อย่าให้มันเป็นรู้งี้ เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ วันที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ดีที่สุดคือ ลองจากไอ้สิบปี ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะ คือวันนี้นะคุณ อ่ะ ใครเข้าใจมาถึงวันนี้ พิมพ์เลยวันที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองคือวันนี้ พิมพ์วันนี้มาหมอเฟิร์นจะได้รู้ว่าคุณเข้าใจ หรือไม่เนาะ ใครเป็นแบบนี้บ้างอ่ะ ใครกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่ว่าอยากเปลี่ยนนิสัยอ่ะ ทำไม่ได้สักที วันนี้คุณได้รู้ละว่าคีย์มันอยู่ตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวเราไปข้อที่สามละ ข้อที่สาม ก็ง่ายอีกเหมือนเดิมเลย คือการ สร้างสภาพแวดล้อม ให้เหมาะสม อ่า คุณมีคนพิมพ์วันนี้มาแล้ว คุณกันหาพิมพ์วันนี้มาแล้ว โอเคค่ะ มีคนเข้าใจเนาะ ส่วน YouTube ก็ ไม่เป็นไร ไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวดูคอมเมนต์ย้อนหลังทุกคน ไลฟ์หลายช่องทางหน่อย โอเค สร้างข้อสาม สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่าย อันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงเหมือนกัน ตัวเองอยากอ่านหนังสือมาตลอดแต่ทำไม่เคยได้เลย ตั้งแต่เด็กจนโต รู้ว่าการเติมความรู้ใหม่ๆเนี่ย มันดี มันดีกับต่อชีวิตเราทั้ง ระยะยาวทุกอย่าง ทั้งการงานการเงินทุกอย่าง มันจะดีถ้าเราเป็นคนที่อ่านหนังสือ แต่หมอเฟิร์นทำไม่ได้ พอมาเจอคีย์ข้อนี้ สร้างสภาพแวดล้อมทำได้ทันที คือการ สมมุตินะ ให้เล่าให้ฟังคร่าวๆ ก็คือหมอเฟิร์นอยากอ่านหนังสือ แต่หนังสือเนี่ย ไม่อยู่ในสายตาเลย อยู่ในบ้านน่ะ อยู่ในชั้นวางหนังสือ ซึ่งชั้นวางหนังสือก็เป็นมุมที่เป็นมุมอับอะ มองไม่ค่อยเห็น ก็ยากมากที่เราจะหยิบมันขึ้นมาอ่าน พอหมอเฟิร์นรู้ trick ข้อนี้หมอเฟิร์นวางหนังสือไว้ทั่วบ้านเลย วางไว้หัวเตียง วางไว้ในห้องน้ำ วางไว้ใน ข้างๆเก้าอี้ที่เรามักไปนั่ง วางไว้หน้าที่ทำงาน แค่นี้พอเราเห็นสิ่งนี้ชัดขึ้นเหมือนเราจัดสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมมากขึ้น ก็คือให้มันเห็นตลอดว่าโอเคมันง่ายต่อการหยิบอ่านนะ อ่านวันละหนึ่งหน้าก็พอนะ ทำแบบนี้มาหนึ่งปีปรากฏกลายเป็นคนชอบอ่านหนังสือ วันไหนไม่อ่านนี่ก็คือรู้สึกแปลกๆต้องอ่านทุกวัน ใครก็ตามที่อยากอ่านหนังสืออยู่แล้วรอโอกาส ที่ตัวเองเนี่ยจะเป็นคนนั้นที่จะเป็นคนรักการอ่านอ่านได้ทุกวันเลย รอมานานละปกติซื้อมาก็กองทิ้งไว้ไม่เคยได้อ่านให้คุณลองใช้วิธีนี้ดูคือวางมันซะทุกมุมอ่ะโดยเฉพาะมุมที่คุณเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นบ่อยๆแล้วคุณจะทำสิ่งนั้นง่ายขึ้นไร้แรงต้าน Confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทำมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนนั้นได้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็ อีกเรื่องนึงที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนาะเขาก็ให้ยกตัวอย่างอย่าง โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขามีโรงอาหารเนาะโรงอาหารโรงพยาบาลน่ะ เขาพบว่ายอดขายน้ำอัดลมเนี่ย สูงที่สุดเลยในโรงอาหารนั้นน่ะพอเขาไปสำรวจโรงอาหารเขาพบว่าไอ้ตู้ ตู้แช่เย็น น้ำอัดลมโอเคแป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> ตู้แช่น้ำอัดลมเนี่ยมันดันอยู่ข้างเคาน์เตอร์จ่ายเงินแล้วก็อยู่หน้าร้านค้าให้มองเห็นได้ชัดเจน ซึ่งแน่นอนง่ายต่อการหยิบแล้วเอามาซื้อมากเลยเพราะบางคนไม่ได้คิดว่าโอเคฉันจะกินน้ำอัดลมนะแต่พอเห็นน่ะ มันก็เกิดความอยากขึ้นมาทันที เขาจึงเปลี่ยนใหม่เป็นเอาน้ำอัดลมเนี่ยไปตั้งไว้ในมุมที่ไม่ค่อยมีใครเห็นแล้วเพิ่มตู้แช่น้ำเปล่า ให้เยอะขึ้นข้างไปอยู่แทนน้ำอัดลมบ้างอยู่มุมนี้บ้างอยู่หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์บ้างหน้าร้านค้าบ้างปรากฏว่า อัตราการบริโภคน้ำอัดลมลดลงจริงๆแล้วคนหันมาดื่มน้ำเปล่ามากขึ้นจริงๆอ่ะข้อนี้ก็พิสูจน์ละ อีกหนึ่งตัวอย่างละกันก็คือบริษัทแห่งหนึ่งเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีเหมือนถ้าใครทำงานบริษัทบางบริษัทก็จะมี ห้องสำหรับพักเนาะห้องของพนักงานนี่แหละโดยที่จะมีสวัสดิการมีกาแฟมีไมโลมีคุกกี้เขาพบว่าเขาเอาคุกกี้เนี่ยใส่ขวดโหลที่เป็นใสๆเนี่ยให้มองเห็นชัดเจนเลย ทุกๆแทบจะทุกวันน่ะต้องมาเติมคุกกี้ใหม่เพราะใครเข้าไปเห็นก็หยิบกินหยิบกินตลอดเลย แต่พอเขาทดลองเปลี่ยนไอ้ขวดโหลเนี่ยที่ใส่คุกกี้เหมือนเดิมเลยใส่รสเดิมเลยแต่เปลี่ยนให้เป็นขวดทึบ ให้คนไม่มองเห็นคุกกี้ปรากฏว่า ไม่ต้องเติมทุกวันคือแนวโน้มที่คนจะหยิบทานเนี่ยน้อยลงอย่างชัดเจนนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะว่าเวลาคุณเนี่ยอยากเลิกทานขนมอยากเลิกทาน อะไรก็ตามที่คุณไม่ต้องการ ให้คุณทำให้มัน ไม่ชัดเจนคืออย่าเอามาให้มันอยู่ในละแวกสายตาคือแต่ก่อนหมอเฟิร์นชอบมากชอบกินขนมหวานชอบโอ้โหก็ทุกอย่างอ่ะที่เหมือนเด็กๆเขาชอบกันอ่ะชอบหมดเลยเป็นคนชอบแป้งชอบน้ำตาลชอบน้ำหวานชอบขนมทุกอย่าง และไปเซเว่นก็ได้ติดมือมาตลอดเลยพอเราเห็นไปห้องครัวปุ๊บก็หยิบมากิน พออยู่ที่โต๊ะทำงานก็หยิบมากินตอนนี้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยเข้าไปละไม่ซื้อ ไม่ซื้อกลับมาบ้านไม่มีขนมกินเลยอยากกินอะไรก็กินน้ำแล้วกันกินข้าวให้อิ่มกินโปรตีนให้ถึงพอเราเปลี่ยนแบบนี้อ่ะปรากฏว่า ปรากฏว่าเราหน้าใสขึ้นเราหน้าเด็กลง หน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันหมดเลยแล้วเราเนี่ย สุขภาพแข็งแรงขึ้นดูจากตรงไหนถ้าผู้หญิงเราในช่วง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนาะ ความสุขภาพดีเขาวัดได้จากตรงไหนรู้ไหมบอกให้เป็นคีย์คือ ประจำเดือนฮอร์โมนของคุณจะสมดุลมากขึ้นปกติหมอเฟิร์นจะประจำเดือนมาแล้วปวดท้องหนักมากแต่พอเรามีพฤติกรรมด้านสุขภาพที่ดีเราออกกำลังกายเราดื่มน้ำถึงเราทานอาหารมีประโยชน์ลดน้ำหวานน้ำตาลปรากฏว่าประจำเดือนมาสม่ำเสมอและปวดท้องน้อยมากๆ happy มากตอนนี้มันคุ้มค่ามากกับการเปลี่ยนตัวเองใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงที่มีประจำเดือนแล้วปวดท้องตลอดอ่ะคุณลองปรับดูนะถ้าคุณสุขภาพดีเมื่อไหร่ คุณ จะ มีสุขภาพของ ประจำเดือนดีขึ้นก็คือมันจะฮอร์โมนสมดุลเนาะและทุกอย่างผิวพรรณเปล่งปลั่งดีหมดเลยไม่ปวดท้องลองไปใช้ดูได้ ข้อนี้ก็ ง่ายๆสั้นๆหมอเฟิร์นเชื่อว่าใครที่ฟังจนถึงตอนนี้ทำตามได้ทุกคนเพราะมันเป็นสามข้อที่เป็น key หลักๆในการเปลี่ยนตัวเอง key ก็คือเปลี่ยนนิสัยให้ได้อ่ะสรุปง่ายๆแล้วกันข้อหนึ่งสังเกตคือคุณต้องมีสติจับให้ทันว่านิสัยไหนที่มันส่งเสริมตัวคุณให้มีหน้าเด็กนิสัยไหนที่มันทำร้ายทำลายร่างกายให้คุณเนี่ยหน้าแก่ไว ให้คุณ checklist ออกมาเลยตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนว่านิสัยไหนบ้างเพราะคำว่านิสัยเนี่ยมันยากมากที่เรา จะรู้ตัวเพราะมันเป็นนิสัยไปแล้วดังนั้นให้ สังเกตให้เขียนออกมาแล้วก็ list ไว้ว่าอันไหนโอเคควรปรับปรุงหรือควรทำต่อเท่านี้เนาะข้อหนึ่งข้อสองก็คือ ทำให้มันชัดเจน ชัดเจนก็คือเวลาคุณอยากออกกำลังกายให้กำหนดไว้เลยว่าที่ไหนเมื่อไหร่ ทำแบบนี้จะมีแนวโน้มทำให้คุณเนี่ยทำพฤติกรรมนั้นง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะเนาะข้อสามก็คือสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมอย่างหมอเฟิร์นอยากอ่านหนังสือก็วางหนังสือไว้ทั่วห้องเลย <laughs> เราก็เห็นมันบ่อยๆเราก็อยากจะ หยิบขึ้นมาอ่านแค่นี้อ่าสรุปสามข้อง่ายๆหมดละ ใครมีคำถามสามารถถามมาได้เลยนะถ้าตอบให้ได้ก็จะตอบให้เนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ในวันนี้บ้างมากเลยทั้ง ถึงไม่ได้เข้ามาฟังตอนนี้แล้วมาฟังย้อนหลังก็ขอบคุณมากๆก็ ถ้าใครชอบให้หมอเฟิร์นออกมาสอนเรื่องนิสัยแบบเนี้ยบ่อยๆก็พิมพ์ว่าชอบมาก็ได้แล้วเดี๋ยวจะบอกเทคนิคจริงๆมีเยอะมากที่จะแฮกสมองให้คุณเนี่ย เป็นคนหน้าเด็กทำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นมันมีหลายเทคนิคสุดๆหรือใครที่ชอบวิธีการแบบเนี้ยแล้วอยากให้หมอเฟิร์นเปิดคอร์ส สอนก็ได้นะ ไม่นานถ้าเปิดคอร์สก็สั้นๆเนาะหมอเฟิร์นจะสอนให้สามวัน ถ้าคุณอยากเรียนนะถ้ามีคนเรียนเยอะๆจะสอนให้เดือนนี้แหละสิ้นเดือนก็คืออาชื่อคอร์สอะไรดีแฮกสมองให้หน้าเด็กอ่ะถ้าคุณสนใจเรียนด้วยกันแบบนี้สามวันเต็มๆผ่านไลฟ์ในกลุ่มปิด วันนี้เปิดคอร์สวันแรกอีกแล้ว ใครที่อยู่ตรงนี้โชคดีมากๆ เจอหมอเฟิร์นเต็มๆสามวัน ราคาพิเศษมากๆละคอร์สนี้จริงๆราคาเต็ม แฮกสมองให้หน้าเด็กนะ ราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ใครก็ตามที่ลงทะเบียนก่อนเป็น Early Bird เนาะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมหาศาลก็คือคุณจะได้ราคาดีมากๆ วันนี้นะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าคุณลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะ แล้วราคามันจะ ปรับขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่หมอเฟิร์นออกมาไลฟ์บอก ซึ่งก็เป็นสิทธิพิเศษของคนที่ลงทะเบียนเรียนก่อน และโบนัสชิ้นสำคัญสำหรับ สิบ ท่านแรก ได้เฉพาะ สิบ ท่านแรกก็คือ คุณจะได้หนังสือ อีบุ๊ก ที่หมอเฟิร์นเขียนไว้ปีที่แล้วเนาะ อยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้น อันนี้ก็คือ สิบ ท่านแรกที่ลงทะเบียนเรียนคอร์ส ล่าสุดวันนี้นะ คุณจะได้หนังสือเล่มนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นโบนัสให้ ให้เป็นโบนัสเลย ซึ่งมันเกินคุ้มอะแล้วอีกโบนัสหนึ่ง <laughs> ที่ประเมินมูลค่าไม่ได้หลายหมื่นมาก หมอเฟิร์นจะอยู่ในกลุ่มเรียนนั้นหนึ่งปีเต็มๆ ที่จะเข้าไปตอบคำถามคุณทุกวันในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องหน้าเด็ก คุณสามารถปรึกษาในกลุ่มปิดกับหมอเฟิร์นได้หนึ่งปีเต็มๆสำหรับนักเรียนที่ลงเรียนในคอร์สนี้นะ ถ้าใครที่สนใจให้ ซี เอฟ Hack สมองได้เลย แล้วเดี๋ยวมีทีมงานส่งรายละเอียดไปให้ลงทะเบียนเรียนแล้วเจอกันในคอร์สเนาะ อยากสอนมาก เพราะว่าเข้าใจมากเลยว่า หลายคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ทำไม่ได้สักที เขาอาจจะรอเทคนิคเคล็ดลับอะไรบางอย่าง ให้หมอเฟิร์นมาบอกเรื่องนี้อะ ถ้าคุณเป็นคนนั้นก็ให้เจ้าของวิชามารับไปละกันเนาะ คุณจะเรียนหรือไม่เรียนหรือจะเรียนฟรีก็ได้หมด แต่ในคอร์สนี้ก็คือเทคนิคลับมากๆ แล้วคุณได้โบนัสทั้ง อีบุ๊ก แล้วก็ได้หมอเฟิร์นเป็นที่ปรึกษาหนึ่งปีเต็มในกลุ่มปิด คือ ไม่ไม่ประเมินมูลค่าละกัน เพราะว่ามันมันจะสูงเกินไป สูงเกินกว่าราคาที่คุณจ่ายไป คุณจะได้เป็นฟรีบวกกำไรแน่นอน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง ใครสนใจก็ ซี เอฟ Hack สมองได้เลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะวันนี้วันวัน ถัดไปที่มาไลฟ์น่าจะเป็น สาม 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 เนาะ โอเค ใครลงทะเบียนวันนี้โชคดีมาก แล้วก็คุ้มค่าสุดๆ วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ ขอบคุณคุณกันหาที่อยู่ฟังตลอดไลฟ์เลย